ทำไปบ่นไปวันนี้มาอีกแล้วครับท่าน วันนี้เราจะทำอาหารญี่ปุ่นกันนะฮะ ญี่ปุ่น วันนี้จะทำ แกงกะหรี่ญี่ปุ่นนะฮะด้วยวัตถุดิบ อันนี้นะครับนะยี่ห้อนี้เลยไก่ไก่อ่ายี่ห้อนี้นะ เดี๋ยวมาดูครับเครื่องปรุงกันนิดนึง นี่มีอะไรมีแครอท นะ แล้วก็มีหอมใหญ่เมื่อกี้แสบตาแล้วหนึ่งรอบนี่หอมใหญ่ก็ใส่ไปครึ่งลูกเลยชอบกับ นะมันฝรั่งแล้วก็มีหมูสันคอวันนี้ไปซื้อสันคอมา ห้าสิบบาทนะอ้าวเดี๋ยวก่อน โมเดโมลืมใส่เนย นะ หัวใส่เนยนะผมก็จะใส่เนยตามสูตร ที่เขาว่าไว้ใส่แม่งหมดนี่แหละ โอ้ยโทษโทษ ไม่อีกแล้ว ปึ๊บ ไม่ ไม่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 เนยไม่ใช้ได้ไหมเนี่ย โอ้ขออนุญาตฮะแป๊บหนึ่งฮะ เนยไหม้ไปละ ใช้ได้มั้ง ได้มั้งนะ อย่าไปซีเรียส นี่ใส่ไปเลย หอมใหญ่ หอมใหญ่ผัดเข้าไป โมเดโมเป็นไงล่ะไม่เลย ใส่หอมใหญ่ไปแล้วก็ ผัด ผัดให้หอม นี่เอ้ยหอมอยู่ นะ ฟึบ เห็นไหมนี่ นะ ผัดให้หอมเลย เราใช้หม้อไปเลยฮะจะได้ทีเดียวจบๆนะครับ แล้วก็ ผมก็จะใส่ นี่ หมูเว้ยต้องใส่หมูดิ เออหมูก็ใส่หลังก็ได้มันต้มนั่นอยู่แล้วใส่นี่ก่อนอันนี้มันไม่ค่อยสุกยาก เนาะ ใส่ลงไป นี่ โมนลูก นี่ใส่ลงไป แครอทกับมันฝรั่ง คนให้เข้ากัน หอมไหม ผมหอมนะเนี่ยนี่ เชฟสไตล์ญี่ปุ่นอย่างเรา ทำไปบ่นไปฮะวันนี้บ่นเรื่องอะไรดี ยังไม่รู้จะบ่นเรื่องอะไร นะหยิบหมูก่อน เราก็ใส่หมูไปเลยนะไม่ได้ทำหมูทอดนะไม่รู้ว่าปริมาณมันจะเหลือเท่าไหร่นะ ใส่ลงไป เหมือนเดิมครับผัด หอมดีนะ เดี๋ยวไฟแรงนิดนึง แรงนิดนึง บอกว่าให้พอสุก ให้หมูพอสุก เพราะไงต้องเคี่ยวยาวอยู่แล้วนะครับ นะเดี๋ยวผมไปเติมน้ำก่อนนะแป๊บหนึ่งนะ เติมน้ำเลย ให้ท่วมเครื่องปรุง ท่วมยัง นิดนึง อืม ประมาณนี้ นี่นะ ท่วมประมาณนี้ อ่า เสร็จแล้วเดี๋ยวจะใส่ ก้อน อันนี้ ผมไม่รู้ว่ามันอ๋อได้สองถ้วย ทำได้สองทีเหรอ นะลองดูโอ้ นี่ หน้าตาแบบนี้ ฉีกก่อนฉีกออกมา ปึ๊บ โอ้ แบบนี้ เห็นไหม นี่ นี่ครับ นี่ได้แล้ว นี่ อุ้ย <laughs> นะแล้วก็ตั้งไฟอ่อน ไปเลยยี่สิบนาทีตอนนี้กี่โมงแล้ว พอดีครับเสร็จก็เที่ยงพอดี นะเดี๋ยวเราก็รอ ตอนนี้ให้มัน นั่นไป ผมก็จะเคี่ยวแบบนี้เดี๋ยวค่อยมาคน นะ ต้มไปเรื่อยๆนะไฟแหละไฟอ่อนๆเนี่ยไฟอ่อนประมาณนี้เลยเบาๆไป นะเดี๋ยวรอดูนะครับนะคลิปนี้จะมีตัดนิดนึงนะรอดูตอนยี่สิบนาทีครับเราไม่ได้ทิ้งกล้องไว้ยี่สิบนาที นะไปครับรอตัวตอนเสร็จครับ เกือบไปแล้วฮะดีนะได้กินก่อนเกือบไหม้แล้วเนี่ยข้างล่างไหม้แล้วติด อือ มันข้นแล้วแหละแต่ว่าดีนะ ดีนะ นี่ข้างล่างไหม <laughs> ข้างล่างไหม นี่แหละเปิดไฟอ่อนแค่นี้เองนะเนี่ย นี่ครับประมาณนี้นะผมว่าผมพอแล้วแหละเดี๋ยวไหม้กินไม่ได้ นะเดี๋ยวรอ ตอนนี้ยังไม่ได้กินนะ อืม น่ากิน นี่ ประมาณนี้เลยครับ ปิดแก๊สได้ ดีเนี่ยเกือบไหม้ หรือกินเลยดี กี่โมงอะโอ้ยเที่ยงแล้วนี่ กินเลยดีกว่า ขอตัวคดข้าวแป๊บ <coughs> เอ้ามันอุ่นข้าวเลย ก็มาถึงเวลาแห่งการ อร่อย เปิบนะฮะ ช่ำๆไปครับน่าจะกินได้อีกสองสามจาน นี่ ไปกินกันครับ ข้าวแกงกะหรี่ครับ